สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแต้วกำลังเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามแต้วมาค่ะว่าแต้วจะไปที่ไหนแล้วไปชิมอะไร แต้วจะไปเฉลยกันที่นู่นเลย ฝากติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแต้วในช่วงลองชิมอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะมีโอกาสมาถึงเชียงใหม่เลย แล้วก็นี่แต้วอยู่ที่หน้าร้านเฮือนเพ็ญสองค่ะถือว่าเป็นแบบโอกาสดีมากเลยอ่ะมาทานอาหารเหนือที่เชียงใหม่ถึงที่เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรแนะนำกันบ้าง ตามแต้วมาเลยค่ะ อ่าแนะนำอันนี้คือข้าวกั้นจิ้น คือมันจะมีส่วนผสมของข้าวคลุกกับเลือดหมู แล้วก็มาข้าวซอยมาถึงเชียงใหม่ไม่ได้กินข้าวซอยไม่ได้นะ ข้าวซอยไก่ ไส้อั่วจ้างานไส้อั่วก็มา ผักเชียงดา อืม แน่นๆ จุกๆ จ้าวันนี้ ขออนุญาตกินก่อนนะคะทุกคน
Okay.
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปนะคะ นั่นคือวัดต้นเกวียนนี่ตามรอยซีรีส์กันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะพาไปกินของหวานที่ไหนอะไรยังไง ติดตามด้วยนะคะ
กาสะลอง
สวัสดีเจ้า กาสะลองอีกเจ้า ตอนนี้กาสะลองอยู่ที่วัดต้นเกวียนตามรอยละครกลิ่นกาสะลองค่ะ นอกจากเราจะไปทานอาหารกันแล้ว แต้วก็จะพาทุกคนมาไหว้พระที่วัดต้นเกวียนค่ะ ตามแต้วมาเลยค่ะ ละค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต้วจะพาทุกคนไปชิมกาแฟแล้วก็ของหวานที่เชียงใหม่กันค่ะ ว่าจะเป็นร้านไหนแล้วก็สวยแค่ไหน ตามแต้วมาเลยค่ะ กาสะลองไปแล้วเนอะ อีกาสะลอง อีกาสะลอง มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แต้วอยู่ที่ร้านชมคาเฟ่ ร้านเขาแบบว่าน่ารักมาก บรรยากาศในร้านนะคะ ภายในร้านชมนะคะ ก็จะมีแบบบ่อปลาคาร์ฟ สวยงาม ความแบบต้นไม้อะ มันดูร่มรื่นมาก เพราะว่าจะมีสัญลักษณ์ร้านเขานะ กลับแล้วจ้า ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนจะกลับนะคะ เราก็จะต้องแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันก่อนนี่ แล้วก็จะมีแบบของฝากนะคะเชียงใหม่ และเดี๋ยวเป็นว่าเทปหน้าจะพาทุกคนไปที่ไหนยังไง ติดตามชมค่ะ ช่องกินจุ๊บจิ๊บช่วงลองชิมค่ะ เจอกับแต้วได้สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย